สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้มาอีกแล้วครับผม มื้อนี้ผมก็มาขายของตลาดนัดครับผม สำหรับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับที่น่าสนใจ คืออาชีพการ เฮ็ดปลาอบโอ่งครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้อง ครับก่อนที่ก่อนที่เราไปเบิ่งอาชีพเอ่อ ปลาอบโอ่งนะครับเราก็มาเบิ่งบรรยากาศของตลาดนัดกำลังเริ่มต้นกันครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังไอ้ ตั้งร้านกันครับ บางคนก็เริ่มขายแล้วครับผม นี่ครับ ครับเดี๋ยวเดินชมตลาดก่อนครับ เดี๋ยวแล้วผมมีพามาเบิ่ง ปลาอบโอ่งครับ พี่น้อง
แม่นเป็นโรคหาย ขายเป็นตัวเป็นๆเลย เออขายเป็นตัวเป็น แม่นอยู่ครับ
นี่ครับ
ไล่สดเลยวะ
ครับไลฟ์สดเลยครับ <laughs> นี่ นี่ครับบรรยากาศตลาด บ้านสำโรงเกียรติครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ปลาอบโอ่งกันต่อครับ ครับนี่ผลไม้ครับ ทุเรียน นี่แม่ค้าขายหมูครับ ยังไม่ได้เอาหมูลงเลยครับ
เข้ามาแล้ว
นี่ครับ
กด subscribe ฝากช่วยกดไลค์
ครับ มาเบิ่งไอ้วิธีการ เฮ็ดปลาอบโอ่งกันครับผมพี่น้อง สำหรับ อ่ามื้อนี้ครับนี่ครับ
เปิดตลาดนัดวันแรกโควิด ในรอบโควิด
นี่ครับ เพิ่นได้สูตรใหม่มาเด้อครับนี่แต่ก่อนเพิ่นได้ย่างเอาแล้วนี่เพิ่นมาเฮ็ดวิธีใหม่ครับ เพิ่นหยุดไปสามเดือนเพิ่นว่า
หยุดวิทยาหยุด
ครับ ไอ้แบบนี้มันมันสุกดีกว่าบ่พี่
สุกดีครับ
อ๋อ
ประหยัดทาน
ประหยัดทานน้ำเนาะ
ครับผม
อืมเขาทาว่าผมว่า ผมเพิ่งเห็นได้อนี่ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับนี่ ปลาตัวบักใหญ่สดๆเลยนะครับนี่
แมนครับ ทานี่อบนี่
ครับ
ทานี่อบนี่
นี่ครับเพิ่นไอเพิ่นฆ่าตรงนี้เลยนะครับนี่ฆ่าตรงนี้แล้วก็อบตรงนี้เลยครับค่ายตรงนี้เลยครับ
อบตรงนี้เลย
<laughs>
สดมาก
ปลาสดๆเลยครับคันบ่สดนี่ขายบ่ได้เด้ครับตลาดนี้
แมน ปลานี่อบนี่ปลาสดหวาน
ครับ
เนื้อหวาน ไม่มีเอาปลานอกมาย่างครับ
อืมนี่ครับพ่อค้าเพิ่นบอกครับ
ปลาดิ้นๆเลย
สูตรเราไม่มีปลานอกมาย่างมาค่านี่ย่างนี่
ครับ
มันถึงจะอร่อย
ถ้า ครับ
ลูกค้าติด
อืม
ถ้าสวยๆก็พ่อค้าติดลูกค้าครับ
ครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้ครับ
แมนครับผม
ที่ตลาดใน
สำโรงเกียรติครับ
ครับ ทุกวัน
ทุกวันครับ
ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับ ทุกวันอาทิตย์นี่ครับ ครับมาเบิ่งต่อครับพี่นี่ครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ใส่เกลือโรยก่อนครับอันนี้สูตรเด็ดด้วยครับนี่ ครับผมก็ซื้อเพิ่นไปกินไล่เฮียแล้วครับแซ่บครับ สดๆเลยครับหวานพร้อมปลาเพิ่น
น้ำจิ้มอร่อยครับ
น้ำจิ้มก็รสเด็ดครับแซ่บครับ เพิ่นบอกว่าถ้าสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ที่
เบอร์โทรเลยครับผม
ครับ แจ้งเบอร์โทรได้ครับ แจ้งเบอร์โทรเลยครับพี่
ศูนย์แปดหก
เออ
สองสี่เก้า
เออ
สามเจ็ดสองหก
ครับ โอเคครับเบอร์
ติดต่อได้เลยครับผม
ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ติดต่อได้ครับศูนย์แปดหกสองสี่เก้าสามเจ็ดสองหกณัฐวุฒิปานินสดครับผม
ครับ โอเค ณัฐวุฒิปานินสดครับนี่ครับ
ครับผม
น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม นี่ครับเพิ่นทาเกลือแล้วครับอันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เพิ่นอบได้เทียละยี่สิบยี่สิบยี่สิบตัวด้วยครับป่านี่ครับพ่อพ่อค้ามีไก่ด้วย
ครับผม
ไก่เพิ่นก็อบด้วยครับอันนี้อ๋อไก่มาอบด้วยบ่
ครับผมไก่มาสองตัว
อ๋อไก่วันนี้วันนี้ทดลองไก่สองตัวเนาะ
ลองไก่สองตัว
ครับ อันนี้เพิ่นทดทดทดลองไก่กันครับ
ทำไปครับบ้าบ้าบอ
ไอใช้เวลาอบนี่กี่นาทีพี่
ๆชั่วโมงหนึ่งครับผม
อ๋อชั่วโมงหนึ่งเนาะปลาก็ชั่วโมงหนึ่งบ่
ครับผม
โอ้
ปลาไม่ถึงชั่วโมงครับ
อ๋อไอปลามันสุกเร็วเนาะ
ครับผมไก่นี่ชั่วโมง
ครับครับ นี่ครับ นี่ครับไก่ครับ มีไก่ด้วยครับ อบรวมกับปลาได้
นอกจากหมูอบรวมกับปลาไม่ได้ครับกินหมูแรง
อืมใช่ใช่เนาะ
กินหมูไม่ให้อบรวมกับปลาครับ อบไม่ได้
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไว้สักพักแล้วเราก็มาดูกันต่อครับ
ครับผมเอาอย่าง
ครับมาเบิ่งกันให้ครับปลาสุกแล้วครับเนี้ย
ครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วครับผม ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีครับ
อ๋อครับนี่ครับ
เอาลงมาเสืองนี่ครับผม
โอ้สุดยอดครับ
ขนาดไซส์ตามราคาครับตัวเล็กตัวใหญ่
อันนี้กี่บาทครับพ่อฮะ
ตั้งแต่ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบก็มีครับผม
อ๋อครับนี่ครับ
นี่กำลังหวานครับผม
สวยงามเลย
ครับผม
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับผม
ครับ โอเค อันนี้สุกแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
ครับสุกแล้วครับผมสุกแล้วครับ
โอ้โหครับนี่ครับ
ถ้าสุกน้ำใสๆอย่าหยดออกไม่มีเลือดครับ ดูมันหยดตรงปากมันครับนะ
นี่ครับ
ค่อยๆหยดลงมา ครับผม
ครับโอเคครับพ่อค้า
ครับผม
ครับ
ไม่ได้กินเลยกำลังได้กินนิดเดียวเอง
ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็
ลูกค้าผู้เก่าเลยครับเด้อ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
กดแชร์ด้วยนะครับผม
เขยอีสานครับผมช่องเขยอีสานใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ครับผม